เก็บอันนี้ก็ได้อันนี้แล้วเนี่ยพวกหัวพวกนี้ ได้ยังไง
แซ่บบ่ไอ้ดำ
แม่แม่
<laughs> อ๋อกินข้าวปุ้นพี่น้อง
ไม่คอนนี่ปลาอยู่
เออ
เอาลูกพี่
ใส่มีบ่เฮา
โอเคมี
มีถ้วยมีบ่วงบ่ โอเค
ไม่ทูไม่ทู
เด้อ
จะได้แต่ผมมีตีนเอาไว้
ห่วยตีนคอยนี่แหละ <laughs> ตีนยังไง
ตีนไก่
เออ ห่วยกินได้ว่าอยากได้ตีนมีหลายตีนอยู่
ไม่ใช่ตีนง่วนนี่ห้วย
ตักเป็นอยู่บ่
มันเป็นแนวเดียว
เออ อ่าโถ แซ่บเนาะเนาะ
มาพี่น้องมา
เออ
กับคนน้ำเจียวไม่ได้กินนะ
แบบนัว
กินแบบ
แซ่บนัวอร่อยจัง
กินแบบแซ่บๆเนาะ
นี่กินแบบนี้พี่น้อง
เอากินเลยนี่
มานี่แบบนี้
อ่าเลย โอ้ย
เดี๋ยวต้น ตะบนน้ำเจียวก็จะกิน
อ่า
พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
เออ กินคืออยากเนาะเอาเนาะ เด้อ โอเคแต่เนาะไอ้นี่ตั้งนั่งมาได้
กองหนึ่งกันยังนะการ
เจ้ากินแล้วกัน
เสียงเนาะ
ใช่ฮะหาบอลว่างเนาะ มีบ่บอลว่างอยู่นี่ เต็มแล้วบ่ ฮะ เออเออนี่ก็ได้ ปาดกินข้าวปุ้นเด้อ
อย่าลืมเด้อถ้วยนะกินแล้วนะเฮ็ดแบบเศรษฐีเด้อ
เออ กินแล้วก็ทิมบ่
เจ้า
ว้าพี่น้อง
ให้กินบ่เบิด ปาดคอเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
ไอ้ชี
การกินแล้วกัน
ก็จอยอยู่จอย
จะกินอะไร จะกินอะไร อิ่มเลย มา นะถ่ายดูสิกินนี่จากบาทถ่ายแล้วจับจับกล้องนะถ่ายเอาถ่ายเอาข้างนอกนะ พี่น้อง
ตักว่าขอบคุณกินแล้วนั่นว่างก็มีด้วยก็มี
ยาน้อยไปใส่
นักไปเอิ้นเนาะ
บ่เห็นมันได้
ทางใดก็ได้นี่เนาะ
ตักกินแล้วเพิ่นเอามาให้กินแล้วต้องเกรงใจเพิ่นแล้วคนกินน่ะ
คนกินหมดละ
ยัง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 
เออยังละมันยัง
ยังเหลือหลายยังเหลือรถเด้
เออเอาไปรถได้จ้ะ
บ่
พี่น้อง
เรากินบ่หลายดอก
บ่ลายได้ยังบ่ลายได้
กินรถมีเกลือ
ยังไอ้ห้าจุก
ได้แล้วถ้วยหนึงถ้าเรากิน
ใกล้ใกล้ถ้วยหนึ่ง โอ้ เราก็ปุ่นลาย
เออก็นั่นแหละยังว่ายังว่ายังว่าบ่มีคนกินน้ำหว่า
เติมยัง บ่ยัง
ได้
ยังบ่ลายได้ก็ปุ่นได้
อ่าต่อ เฮ็ดโอ้ยน้องเอ้ย บาด
แล้วค่ะสาว
เฮ้ย บอก
แบบแบบนัว
น้ำอุ่น
ปาดน่ะ
ไม่ครับ
เฮ็ดเอาอีกพี่น้องเฮ็ด
ปลามันก็หลายนะ
ปาดเถอะน่ะ โอ้ย
นั่งคุณค่ะเลย
พวกนี้เอาไว้พวกมันกินแล้วกินแกงหน่อไม้เท่านั้นก็สบาย ไม่มีบัว
เฮ็ด ปาดน่ะคนกินนี่โอ้ย
โอ้แซ่บเลย
เฮ็ดเอาอีก
แซ่บหลายพี่น้อง กินหลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อย
เฮ็ดปาดเถอะน่ะ
ปลายังเหลือจะกินมาจัดจัด
อืม
แล้วแถมนั่นได้แป้งนัวโลหนึ่งแล้ว
ง่ายป่ะ จังพอจังแซ่บ เป็นนัวนี่ใช้ลายแซ่บลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย มาพี่น้องไหม
ใส่ลายผมคู่เด้อ
มาเพื่อน
มาพี่น้องมาบังเพชรนารินกินเนี่ยเออเพชรนารินกินจิ๊บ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 อร่อยอร่อยมากๆ
แขกเอากระปุนมา
โอ้ยอร่อยจิ๊บจิ๊บอร่อยมากๆสนุก กินแซ่บแบบนัว
อืม